Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถา เทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โย อิมัง โลกัง สะเทวะกัง สะมาระกัง สะพราหมะกัง สัสสะมะณะพราหมะณิง ปะชัง สะเทวะมะนุสสัง สะยัง อภิญญา สัสสิกัตวา ปะเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โย ธัมมัง เทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเฌกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาตถัง จะ พยัญชนะ เกวะละปริปุณณัง ปริสุทธัง พรัหมจริยัง ปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ตะมะหัง ภะคะวันตัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตะมะหัง ภะคะวันตัง สิรสา นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า หันทะ มะยัง ธัมมาภิตุติง กะโรมะเส โย โส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหี เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตมหัง ธัมมัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตมหัง ธัมมัง sirasā namāmi ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเกล้า Handa mayaṃ ratanattayappaṇāgāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo. พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ Yoccantasuddhabbarañāṇalocano. พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako. เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo viya tassa satthuno. พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองดุจดวงประทีป Yo maggapākāmatabhedabhinnako. จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca tadatthadīpano. ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Saṅgho sukhettābhyatikhesanito. พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด Lolapahīno ariyo sumedhaso. เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยะเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น Idha tathāgato loke uppanno. พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho. เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Vūpasamiko parinibbāniko เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นๆ ก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Rūpūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป Vedanūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา Saññūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา Saṅkhārūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร Viññāṇūpādānakkhandho ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ Yesaṃ pariññāya เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง Dharamāno so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อนึ่ง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā เป็นผู้ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว Dukkhaparetā เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว Appeva nānimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ. เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น Saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.